โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 6 รอบหรือ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ รัฐบาลจึงเห็นสมควรดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติทุกประการ ซึ่งการจัดงานจะมีทั้งงานพระราชพิธี งานพิธีการ โครงการและกิจกรรม ส่วนของการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆของรัฐบาล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุข ซึ่งรัฐบาลได้เลือกโครงการขนาดใหญ่ จากที่เสนอในการประชุมในวันนี้จำนวน 10 โครงการ โครงการที่ 1 โครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนและพ็อกเก็ตพาร์ค 72 แห่ง โครงการที่ 2 โครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า โครงการที่ 3 โครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ 72 แห่ง โครงการที่ 4 โครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข โครงการที่ 5 โครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน โครงการที่ 6 โครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิ 72 แห่ง โครงการที่ 7 โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย โครงการที่ 8 โครงการบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี โครงการที่ 9 โครงการจัดหา กายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ 72,000 ชุด โครงการที่ 10 โครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการโครงการต่างๆในนามรัฐบาล 10 โครงการนี้ รวมทั้งโครงการอื่นๆที่เข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติ และจะได้ร่วมทำกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน องค์กร มูลนิธิ และภาคเอกชนต่างๆ ได้ร่วมกันแสดงถึงพลัง แห่งความจงรักภักดี และความสามัคคีของปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ เพราะโครงการต่างๆจะสำเร็จลงได้ ก็ด้วยการมีส่วนร่วมของ พี่น้องประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวไทย ขอบคุณครับ